กองสวัสดิการเทศบาลนครเกาะสมุย ประชุมแนวทางปฏิบัติของคณะกรรมการชุมชน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ่าโทหญิงนันทนา นาคเพชรพูน หัวหน้าฝ่ายสังคมสงเคราะห์ นางสาวนพมาศ หวังวัฒนหิรัญ นักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ นางสาวสศิธรดวงวิญญาณ นักวิชาการเกษตรปฏิบัติการ กองสวัสดิการ เทศบาลนครเกาะสมุย ได้ประชุมคณะกรรมการชุมชนหมู่ที่ สาม ตำบลอ่างทอง ประกอบด้วย คณะกรรมการชุมชนหน้าทอน คณะกรรมการชุมชนท่าเรือหน้าทอน คณะกรรมการชุมชนสะพานหยี คณะกรรมการชุมชนศาลเจ้า คณะกรรมการชุมชนหน้าอำเภอ และคณะกรรมการชุมชนพรุกรรม การประชุมครั้งนี้เพื่อทำความเข้าใจถึงแนวทางปฏิบัติของคณะกรรมการชุมชน ภายหลังจากที่ได้รับการเลือกตั้งเจ้าหน้าที่ ได้ให้คณะกรรมการชุมชน เปิดบัญชีส่วนตัว เพื่อเตรียมรับการโอนเงินประจำตำแหน่งคณะกรรมการชุมชน พร้อมแนะนำให้เปิดบัญชีกลุ่มของแต่ละชุมชน ซึ่งเทศบาลนครเกาะสมุย จะออกหนังสือรับรองให้กับธนาคารเพื่อเปิดบัญชี พร้อมแนะนำให้ทุกเดือน คณะกรรมการชุมชนจะต้องทำรายงานการประชุม เพื่อเสนอต่อกองสวัสดิการ เทศบาลนครเกาะสมุย สำหรับคณะกรรมการชุมชนมีหน้าที่หลักคือ พัฒนาชุมชน โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมของสมาชิกชุมชน ในด้านกายภาพ เศรษฐกิจ สังคม ดูแลรักษาทรัพย์สินของชุมชน และสาธารณสมบัติในชุมชน ประสานงาน และดำเนินงานร่วมกับเครือข่ายองค์กร หน่วยงานราชการ องค์การ และหน่วยงานเอกชนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ในอันที่จะทำให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนในชุมชน และหน้าที่อื่นๆ เพื่อการพัฒนาช่วยเหลือสมาชิกชุมชน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดี มีความเข้มแข็ง และสามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยให้สมาชิกชุมชน มีส่วนร่วม และเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาชุมชน จึงถือได้ว่าคณะกรรมการชุมชน เป็นคณะบุคคลที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากหน้าที่หรือภาระงานของคณะกรรมการชุมชน ถือเป็นงานที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องเป็นกระบวนการ ต้องอาศัยหลักการมีส่วนร่วมของสมาชิกในชุมชน ต้องเปิดโอกาสให้สมาชิกชุมชนร่วมคิด วิเคราะห์ ตัดสินใจในการปฏิบัติตามแผนงานกิจกรรมต่างๆในชุมชน อีกทั้งในการดำเนินงานของคณะกรรมการชุมชนนั้น จะต้องดำเนินงานให้เป็นไปตามระเบียบถึงข้อกฎหมายต่างๆ สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย